ครับสวัสดีครับผม TC Channel นะครับตอนนี้ เราจะมาขนของช่วยทัพภูครับผม ท้ายรถซาเล้งครับ ขนมา บ้านทัพภูนะบ้านนี้เป็นบ้านที่อยู่ใกล้กับพี่หอมนะครับพี่จันหอมเลย นะครับผม เดี๋ยว เราไปช่วยกันขนช่วยน้องเขานะครับผม ไปกันครับผม ไป
เลยนะ
ขนลง
แต่เราไม่คิดเลยว่าเราอยู่กันที่กกอกนะคะ
เอาไม้กวาดเหรอไม่ซื้อไม้กวาดมาด้วย
สุดท้ายเราก็มาอยู่กันที่นี่นะคะ FC
เออไม่เป็นไรเดี๋ยว
นะคะ
ใช้ไม้กวาดตัวนั้นก่อนแล้วก็
ตัว
นี่นะคะ FC จ๋า
นี่ก่อน เดี๋ยวค่อยยกลง
อืม อะไร
ตลกมากเลยนะ
ปัดกวาดถูก่อนแล้วค่อยเอาของลงจะได้ทีเดียวเลย
ได้ได้ครับผม
ใช่ไหม
ได้
จบ
ไม้กวาดผมมีไหม
ไม่มีก็ยืมไหนไม้กวาด
เอานี่ไปของพี่หอมไป
ครับผม
บ้านพี่หอม
นะ เราเดี๋ยวเราอยู่ใกล้พี่หอม
ซื้อบ้านเพื่อนพี่หอมนะเนี่ย
กวาดบ้านช่วยกันครับผม
เพื่อนบ้านใหม่ค่ะ
ทำความสะอาดแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับห้องไม่ได้ใหญ่มากมาย ก็โอ้ยห้องนี้นอนกันได้ 4-5 คนก็นอนได้สบายเลยนะ
อันนั้น
นอนได้เยอะมาก
จริงครับ
ฮะ
10 กว่าคน
ฮะเดี๋ยวน่าจะมีคนที่แอบมานอนด้วยแน่นอนเลย
ถ้าเพื่อนมานี่นอนได้เลย
ฮะให้พี่ เอาอะไรฮะทีซี ให้พี่สาวทายไหมเดี๋ยวจะมีคนแอบมานอนด้วยแน่ๆเลยนี่ นะคะ นี่แหละน้องทีซีนี่แหละจะแอบ
ต้องมาหลังบ้านครับผมทำไมแอบมา
ฮะ น้องทีซี
ถ้าเป็นเจ้าสาวต้องแอบมาหลังบ้านนะมาหน้าบ้านไม่ได้
ใช่ไหม
รับเฉพาะ
เวลาโกรธกับหนูนาจะแอบมานะเนี่ย
กิจ
หยอกหยอกน้องทีซีนะคะน้องทีซีต้องมาช่วยนะคะ
เตรียมน้ำถู
นี่นะคะน้องทัพภูก็ซื้อของมาเยอะเลยนะคะ
เยอะเลยเนาะฝุ่นเนาะก็ไม่มีใครอยู่เนาะก็ฝุ่นเยอะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ FC จ๋านะคะ
เตรียมน้ำถูนะ
เราไปดูด้านในนะคะ
ฝุ่นจะเยอะมากเลย
นี่
แต่ก็ดีเรา
นะคะ FC
ได้ ไม้กวาดยืมไม้กวาดจากพี่หอมเนาะพี่หอมแกให้ยืมไม้กวาด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ได้ซื้อไม้กวาดลืม
นะคะ โน่นนะคะ
เนาะ อันไกลเรือนเคียงก็มีพี่หอมนี่แหละ
เดี๋ยวค่อยซื้อลืมซื้อหลายอย่างผู้ชายไปซื้อเนาะ
นะ พี่หอมก็จะได้ไม่เหงาเพราะว่า
อะ
ถ้าอยู่คนเดียวก็
ไม่ ถ้าอยู่กับคนอื่นพี่ก็ยังแบบว่าเกรงใจเขาไงเพราะเรา YouTube ด้วยกันมันก็จะรู้
แล้วก็รู้กัน
บางทีเราไลฟ์สดเสียงดังมั่งอย่างนี้อ่ะ
ว่าอาจจะเสียงดังบ้างคือไลฟ์บ้างเนาะ
อ๋อ ฮะ
กลางค่ำกลางคืนก็อาจจะไลฟ์บ้างก็ธรรมดา
คิดว่านะมันห้องนี้มันกบเก็บเสียงได้อยู่นะ
เก็บเสียงได้อยู่
เก็บได้ใช่ไหมเราเดี๋ยวเราลองดูก่อนว่าพี่อยู่หลังโน้นนะผมอยู่หลังนี้เสียงมันได้เหมือนกันไหม
เสียงก็ไม่ดังหรอกกลางคืน
ใช่ไหม
เราพูดเบาๆมันก็ก้องแล้วเนี่ยพูดถึงว่า
ใช่ไหม มันกล้องใช่ไหม
กล้อง
นู่นนะคะคนทำช่วยทำความสะอาด <laughs> ได้ดีเลยน้องต่อมาช่วยนะ
ตะปูเอาไม้แขวนเสื้อไม้ถูบ้านลงมาที่
นะคะ FC นะคะ
ไม้ถูบ้าน
มีคนทำความสะอาดช่วยนะคะก็ได้น้องต่อมาช่วย น่ารักนะคะ
ถูบ้าน
โอ
ถูบ้านถูบ้านเลยค่อยเอาขนเอาของลง
้ เนาะหลังใหญ่เนาะน้องต่อเนาะ
ได้หลังใหญ่
หลังใหญ่มากเลยนะคะ
บ้านกว้างมากเลย
กว้างมากนะจ๊ะ FC จ๋านี่นะคะกำลังทำความสะอาดนะ
กว้างทำความสะอาดแล้วก็น
ผ้าเช็ดก่อนนะมันเป็นฝุ่น
อนได้
วันนี้พี่ทำไมพี่ถึงมาทำงานหน้าบ้านแล้วมีแก๊สน้ำอยู่หน้าบ้านนี่ด้วยนะนี่ไอ้หอมก็เลยมาทำหน้าบ้านนะเพราะว่า
สบาย
ให้มัน
มีน้ำ
อุ่นก๊อกน้ำมีนี่ถังน้ำมีใช่ไหมเปิดน้ำใส่เลยน้ำมีนู่นแล้ว
อันนั้นเป็น สำรองอะไรสำรอง มีแล้วกระมังใช้สองอัน
พัดลมก็ซื้อมาหมดนะคะนี่
แต่ล้างน้ำ อาบน้ำอันหนึ่ง
พัดลมอะไรซื้อใหม่มาหมดกระติกนมกระติกน้ำที่นอน
ใหม่หมด
นะคะไม่เหลือนะ
ขึ้นบ้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่ต้องใช้ของใหม่เขาบอก
ขึ้นบ้านใหม่ทับภูวันนี้
ขึ้นบ้านใหม่เลยต้องใช้ของใหม่
นี่ค่ะ FC ก็ดีใจกับน้องทัพภูนะคะน้อง นี่ FC
เรียบร้อยแล้ว
นี่นะคะ
โอเค
กำลังนะคะขนของเข้าบ้านใหม่
ทัพภูก็
มาดูนะคะ
กำลัง เตรียม นั่นอยู่นะครับทัพภูก็เตรียมที่จะถูบ้านนะ
อยู่ไหนก็มาอยู่ใกล้กันจนได้เนาะ เมื่อก่อนก็เช่ากระท่อมคุณวอรี่น้องทัพภูก็อยู่ด้านหลัง
นี่ก็ ถือได้ว่า
แต่เขาก็ยังซักผ้าไม่เสร็จ
ห้องได้ห้องดี
เดี๋ยวซักผ้ากันด้วย FC
ได้ห้องดีนะเนี่ยห้องกว้างกว่าของพี่อีก
ใช่
ของพี่เช่าจะ 2,500 เนี่ย
ที่ไหน
นู่นข้างใน ที่เขาแพงกว่า
ของใคร ของใคร
ของพี่เป็นแอร์มีแอร์ด้วยไง
อ๋อตอนที่อัน
ครับ
ผมอยู่เหรอ
นั่นห้องแอร์ก็เลยแพง
มีแอร์ด้วยใช่ไหม อ๋อ ที่ตรงหลังนั่นน่ะที่อยู่หน้าบ้านนั่นนะ
ที่
ไม่มีขากล้องเดี๋ยวพี่ไปหาดูขากล้องให้ทัพภูอีกอันก่อน
เอา
เดี๋ยวไปหาขากล้องน้อยอีกอันก่อนอันนั้นมันใส่ไม่ได้ ไปหากล้องมาไหนแล้วชิ้นไหนแล้ว ขนของมายังไม่เข้าที่
ถูก็ ถูบ้านนะครับผม
ไม่อยู่ไหน
ถอดรองเท้าที่ถูบ้านใส่รองเท้าถูทำไมอ่ะ ถอดรองเท้าเลย
ของ ไอ้ของก็ขนของมายังไม่เข้าที่เข้าทางไม่รู้อันไหนเป็นอยู่ไหนนะคะ FC
ถอดรองเท้าเลยครับผม
นะคะ นะคะเนาะ FC อยู่ข้างนอกเด้อเข้าข้างในเดี๋ยวเป็นฝุ่น
ถูเสร็จมันแห้งแล้วก็จะได้ขนของเข้า
นะคะ นี่นะคะเนาะ
อันดับแรกก็กางไม้ แขนเสื้อก่อน
อะไรนะ
ไม่ไว้แขวนเสื้อทีหลังก็ได้
ไม้แขวนเสื้อ ห้อยผ้าก่อนนะคะนี่นะคะ FC
จัดการที่นอนก่อน
ถูอยู่นะคะ ถูอยู่
เคลียร์ก่อน
ถูฝุ่น
ฝุ่นนะครับฝุ่นเยอะ
ฝุ่นมันเยอะอยู่
ฝุ่นมันเยอะ
เยอะดูที่ครูก่อน
ต้อง ถูสัก 3-4 รอบนี้มันก็สะอาดแล้ว
ไปดูข้างในนะคะน้องทำความสะอาดอยู่
อาจจะไม่สะอาดรอบเดียวอาจจะไม่สะอาดแต่ก็ค่อยถูไป เราอยู่ก่อนไม่ได้คือถูเพื่อไม่ให้มันฝุ่นมันฟุ้งนะ
ใช่ ค่ะกลัว ค่ะค่ะยายจันหอมมีเพื่อนบ้านแล้วค่ะคุณกันจมนใช่ค่ะน้องเจมส์นะคะทุกท่านทุกคนนะคะเดี๋ยวแอนหอมไปตากผ้าก่อนเด้อนะคะใช่และมีคนไทยบอกว่าเป็นน้องทัพภูน้องทัพภูเมื่อวานนะยังบอกว่ามันใช่เหรอนะ
ถู
ไม่รู้อ่ะก็ไม่เห็นน้องเขามาติดต่อนะคะ ก็แม่ผู้ใหญ่บอกนะยายบอกว่าค่ะเดือนเท่าไหร่คะพี่หอมเดือนพันนะคะจาก1,200แต่ถ้าเราให้เขาจ่ายรวมค่าน้ำค่าไฟแต่ถ้าเราจ่ายเองก็เดือนพันนะคะ บางคนบอกว่านะคะก็ไม่เป็นไร FC ก็เป็นห่วงนะว่ามีตังจ่ายไหมมีนะคะเนาะ แอนหอมก็พอจ่ายค่าน้ำมันนะคะเงินได้จากยูก็พอค่าน้ำมันกับค่าเช่าบ้านนี่แหละ <laughs> นอกนั้นก็ใช้เงินกิฟฟรีหมดเลยนะคะเนาะ นี่ซ่อมรถอีกนะคะซ่อมรถไปรถที่หยุดน็อกอย่าน้องต่อ กำลังออกจากอู่นี่
โอ้มีตะขาบด้วยใช่ไหมนะ
เฮ้
ตะขาบตะขาบ
ตะขาบไหน จริงเหรอ
การมันนี่จัดการมัน
มันอยู่ใต้เมื่อคืนนี้นะสิไล่ออกไป
อันตรายอันตราย
ไล่ออกไปมันอยู่ใต้ผ้านี่แน่ๆเลยน้องทัพภู
ไม่ได้นะ จัดการเลยแหละ
มันอยู่ใต้ผ้าเนี่ยใต้
นี่มันกลางคืนมันก็ระวัง
เนี่ย
ตะขาบกัดปวดนะ
ใช่ไหมโอ้ยกลัวกลัว
ไปฆ่ามันเลย
กลัว
ตะขาบมันพวกนี้มันเป็นสัตว์ที่
อย่าลืมอุดหนุนสินค้าทีพีสกรีนผ่านช่องของ
อันตราย
จันหอมชาแนลและช่องพี่น้องเราทุกคนนะคะคุณอนงนะคะ
อันตราย
สะดุ้งตะขาบนะคะ
ตะขาบนะครับผม คือตะขาบ กี่นาทีแล้ว7 นาทีแล้วอ่ะ แค่ชะพูทำความสะอาดนี่ก็หมดไปแล้ว7 นาทีแล้ว อยากได้คลิป2 คลิปแล้วเนี่ยวันนี้
ใช่ไหม สุดยอดน้องต่อ
ก็ ทำความสะอาดนะครับผมเพราะว่า เดี๋ยว นอนคืนนี้มันก็จะได้ฝุ่นไม่ฟุ้งเนาะ
ใช่
เพราะว่าเวลาเรานอนเราใช้พัดลมเป่าเนี่ย ถ้าเราไม่ถูมันจะฝุ่นมันจะฟุ้ง ก็ถูประมาณสัก2 รอบนี้ก็นอนได้สบายเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณทุกท่านทุกคนนะคะ ให้มีเพื่อนนะคะเนาะนี่นะคะก็ดีใจนะคะอยู่คนเดียวนะคะแต่ที่ดีใจกว่านั้นก็คือนะคะเนาะมันเป็นน้องทัพภูนะคะเพราะว่าอัน กลัวเป็นคนอื่นที่ทำไมถึงกลัวเป็นคนอื่นเพราะเราเป็นช่อง YouTube บางทีเราเสียงดังเงี้ยเหมือนไปนอนบ้านเพื่อนที่มุกดาหารอ่ะนะคะหอเพื่อนนะคะกนกพรแอดหอมอ่ะแอดหอมอ่ะไลฟ์จนไม่กล้าคุยนะคะ แอบกระซิบกระซิบค่ะทัพภูต้องหาเพื่อนมาช่วยค่ะหารคนละ อ้าวคุณอนงนะ <laughs> กำลัง
นอนคนเดียวได้กับตะปูเพราะว่าตะปูเขา
น้องทัพภูชอบอยู่คนเดียวนะคะเหมือนนะ
อยู่คนเดียวสบายใจกว่ามันเราไม่ต้องไปวุ่นวายกับใคร
สบายใจ ใช่แอดหอมก็เหมือนกันนะคะเนาะ
เพราะว่ามันความเป็นโลกส่วนตัวของคนเรามันก็มีอยู่
เดี๋ยวจะหาเมียอยู่ไม่มีเพื่อน
นั่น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 ได้ยินไหม FC
ตะปูตอนนี้กำลังจีบสาวอยู่ช่วงนี้ ก็เดี๋ยวอีกหน่อยก็คงมีคนมาช่วยทำความสะอาดบ้านแหละนะ เพราะว่า อยู่ไปเดี๋ยวก็ได้เมียเองแหละ เงินมาเดี๋ยวก็เมียก็มาเองอ่ะนะ ไม่ต้องห่วง ลุยงานก่อนนะครับช่วงนี้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากช่องทัพภู Channel แล้วก็ TC Channel ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผลิตภัณฑ์ในเครือของ มูลโอมโฮมซับนะครับไม่ว่าจะเป็น TV Skin TV Coffee TV โกโก้นะเสื้อองค์ปู่ปริจิตนะครับผม ครับรวมทั้ง ผลิตภัณฑ์ก๋วยเตี๋ยวเรือเรือรถนะครับจาก แอตต่อเองนะครับ
ทัพภูเป็นทัพภู Channel หรือทัพภูอะไร
ก็สามารถ
Channel
Channel
สั่งได้ที่เบอร์เดียวกันนะครับ 0808676181 ID Line 11 TOR 1967สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ก็ดีใจนะคะเนาะเพราะว่าอยู่ที่โน่นแอดก็อยู่หน้าบ้านน้องทัพภูไปเข้าตอนเข้ากระท่อมคุณพรก็อยู่นะคะก็อยู่ด้วยกัน
บ๊ายบายก่อนครับบูบ๊ายบายก่อน ซี Channel นะครับโอ้ทัพภู
ครับ
น้องทัพภูได้บ้านใหม่แล้วนะคะ
ได้ห้องใหม่ โอ้โห บ้านใหม่ทัพภูนะครับ
ทำดีนะคะ
สุดยอดเลย
เฮ้ยพักแล้วนะ
นี่
ครับ
เตรียมที่นอนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่นะ
แบบที่นอนของหนุ่มโสดนี่นอนคนเดียวแบบกระดุกกระดิกไม่ได้เลยนะ แบบว่าเหมือนเด็กน้อยที่นอนเด็กน้อยอะไรประมาณนั้นนะเป็นมุ้งครอบนะผม นี่ ดูครับลายโดเรมอนอีกต่างหากนะ ผมเป็นคนเลือกให้ทัพภูนะเพราะว่าน่ารักดีก็เลยเลือกให้ลายโดเรมอนเนาะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะผมจะ
หาผ้าม่าน
ทำความสะอาดฟังหน้าต่าง
หาผ้าม่านมาบังหน้าต่าง
พรุ่งนี้
ไม่ให้เขาส่อง
ตรงไหน ตรงนี้เหรอ
กันคนมาส่องกันสาวๆมาส่องอะไรประมาณนี้
ใช่ไหม
เดี๋ยวสาวๆจะมาส่อง
เอาลองเลยไหมมีไม่มีมันยาวใหญ่ขนาดนี้ไหมซื้อใหม่เหมือนกัน
ผมกำลังเทิดซื้อใหม่เหมือนกัน
ใช่ไหม
แต่ว่าเอาไว้ใน
ก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับดูห้องน้ำนะครับผมอ่ะ
ที่อื่นก็ได้นะ
ดูห้องน้ำของตะภูดิ
มีได้สีชมพูเดี๋ยวให้ดูก่อน
ตะภูล้างห้องน้ำเรียบร้อยเลยนะครับโอ้โหห้องน้ำเรียบร้อยเลยนะ ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับขัดเรียบร้อยเลยเอี่ยมอ่องเลยเนาะ ก็ ห้องน้ำก็นั่งได้สบายเนาะ ก็กว้างพอสมควรนะครับเป็นห้องน้ำเนาะ ห้องน้ำก็จะแยกส่วนกันเลยเปิดประตูหลังบ้านมาเจอห้องน้ำเลยนะ แล้วก็ วันดีคืนดีอยากจะกินมะขามก็เนี่ยมีมะขามให้กินอีก
ต้นมะขามด้วย
มีต้นมะขามด้วยนะพี่หอมนะ
ก็มี
อุ้ยมะขามดกมากเลยไม่รู้เป็นมะขามหวานหรือเปล่า นะ เรียกว่า วันไหนที่ตะภูไม่มีเงินที่จะกินข้าวก็กินมะขามหวานมากินมะขามแทนนะตะภูกินมะขามแทนนะ ได้ยินป่ะ <laughs>
เหมือนกับถ้าภูจะอดอยากขนาดนั้น
เนี่ย แถวบ้านนี้นะจะมีต้นมะขามเยอะนะอู้ฝั่งด้านนู้น
หน้าบ้านก็มี นะ ขามหวานหรือเปล่าน้องหอมมะขามหวานหรือเปล่า
เป็นศาลาประชาคมนะครับผม
มะขามหวานหรือเปล่าผักงอเรียบร้อย
ไม่รู้เหมือนกันพี่ดกมากเลยแถวนี้มะขามดกมากเลย
ดกเลย ไปดูล้อหวานหรือเปล่า
ต้นนี้ก็เต็มนะครับ
นะคะ
มะขาม
ต้อนรับนะคะ
ต้นมะขามเยอะมากเลยเนี่ย
ต้อนรับเข้าบ้านใหม่นะคะวันนี้เป็นวันดีของน้องทัพภู
นี่ครับ นี่ห้องพี่หอมก็อยู่ข้างๆกันเนาะอยู่ใกล้ๆกัน
ข้างๆกัน
เป็นเพื่อนบ้านกันเนาะ
FC รู้ก่อนพี่ก่อนนะว่าทัพภูจะมาอยู่ พี่ก็งงว่าทัพภู
เนี่ย ห้องก็กว้างนอนได้หลายคนเลย แบบเพื่อน
นอนได้เป็น10 20
มาก็มาสามารถพักกันได้นะ
ขายอะไรคะ
ขายอะไร
ขายอะไร ขายขนมว่ะ
โอ้แม่ค้าก็มาขายขนม ตอนนี้ยังไม่อยากขนมนะครับตอนนี้เพราะว่ากินข้าวเรียบร้อยแล้วอิ่ม เลยนะครับผม กินโค้กกินอะไรเอาไหมเอาขนมไหม
ตัง
ยังไม่เอาครับยังไม่เอา ครับ ถามเขาเลยครับผม คนละบ้านกัน โอเคนะก็คลิปนี้ก็ เป็นคลิปของการย้ายบ้านของตะภูเนาะข้าวของตะภูก็มีไม่เยอะหรอกนะส่วนมากจะเป็นอาหารเสริมความหล่อนะเสริมสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะแล้วก็จะมีของใช้ส่วนตัวเล็กๆน้อยๆนะ ก็ตามภาษาหนุ่มโสดเสื้อผ้าก็เนี่ยแขวนไว้ตรงนี้เลยนะ ก็ เรียบร้อยก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอ่ะ ฝากขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหน่อยอ่ะผู้
ก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนนะครับ ทุกท่านเลยนะทุกคนเลย
อืม
FC ทุกท่านด้วยนะฮะที่สนับสนุนคอยให้กำลังใจนะครับต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับ
อืม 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 แล้วก็อย่าลืมเข้ามา กดติดตามกดชม
ใช่ครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ
ครับ
ชมแล้วไม่ต้องข้ามโฆษณาเนาะ FC ถ้าจะข้ามก็ประมาณดูสัก10
อืม
ถึง 15 นาทีก็ได้นะครับ
อืม ครับ
ให้มีรายได้นะฮะ
ครับ
99
ขอบคุณมากครับ
โอเค ครับแล้วก็อย่าลืมเข้าไปติดตามในช่องของ
ได้
TC Channel ด้วยนะครับแล้วก็ทัพภู ชาแนลนะครับ
ลองใส่
แล้วก็อย่าลืมนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือรถของแอดต่อก็ยังคงขายอยู่นะครับ
ใช่ครับ
ใช้มาบัง
เพียงแค่ฉีกซองก็อร่อยนะครับ3 ซอง 100นะครับ ซื้อ3 ซองเกินไปนะฟรีค่าจัดส่งนะครับผม
แต่ว่ามัน
ได้ไหม
ค่าจัดส่ง
แค่บาท
อะ
ส่งให้ฟรีนะครับ
เดียว
ไม่ใช่สิตั้งแต่10ซองขึ้นไปนะครับ
อะไรนะ
มันไม่สุด
ฟรีค่าจัดส่งนะครับผม
ไม่สุดใช่ไหม
สนใจก็สามารถทักทายมาที่เบอร์โทรนะครับ 08 08676181 ID Line 11 TR
เขามีที่เกาะ
นี่มีผู้โดยสารไหมอ่ะ
1967 นะครับ
เขามีที่ไปตับปูบอก
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม
มันถูกไหม
สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับผม
เดี๋ยวนะพี่ต่อ